สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องมาแจ้งให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับแอป Smart อสมเหมือนเดิมนะครับว่าทำไมตอนนี้มีพี่น้องอสมบางคนถึงใช้งานแอป Smart อสมไม่ได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับหลังจากนะครับที่มีการปิดปรับปรุงนะครับแล้วก็ได้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดศูนย์ มานะครับแล้วก็มีพี่น้องอสมบางคนบางท่านนะครับ ยังเข้าไปทำงานนะครับทำรายงานในแอป Smart อสมไม่ได้ อันนี้ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรถึงยังเข้าไปทำไม่ได้ทั้งทั้งที่ผมนะครับสำหรับตัวผมเองนะตอนนี้ผมเข้าไปใช้งานในแอป Smart อสมได้ตามปกตินะ สำหรับพี่น้องอสมนะครับบางคนนะครับที่เป็นอยู่นะครับที่ยังเข้ารายงานนะครับเข้าไปทำรายงานในแอป Smart อสมไม่ได้เลยนะครับณตอนนี้ก็ยังมีคนคอมเมนต์เข้ามาอยู่นะครับว่า ไม่สามารถ เข้าไปทำรายงานในแอป Smart อสมแล้วในในแอป Smart อสม ได้เลยนะครับ เป็นมาแล้วบางคนเป็นมาแล้ว สามสี่ วันก็ยังเข้าไม่ได้ตั้งแต่วันที่เขาปิดปรับปรุงนะครับหลังจากนั้นก็ยังไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับก็น่าจะเป็น สี่ห้าวันเข้าไปแล้วนะครับเพราะอะไรเป็นเป็นเพราะอะไร นะครับอย่างแรกนะครับก็คือ แอป Smart อสมมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่อย่างที่ผมบอกไปเกริ่นไปนะครับว่า แอป Smart อสมมีการ อัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดศูนย์ แล้วนะครับ แล้วเวอร์ชันนี้มันมีความแตกต่างตรงไหนจากเมื่อก่อนถ้ามีการ ปรับปรุงอัปเดตเวอร์ชันนะครับ พี่น้องอสมที่เข้ามาบางคนก็ ถ้าใช้ Wi-Fi ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อัปเดตโดยอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้เลยนะส่วนบางคนถ้ายังเป็นใช้เป็นเน็ตมือถือนะครับ ก็จะต้องเข้าไปอัปเดตที่ Play Store ด้วยตัวเองถึงจะเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน นะและก็เข้าไปใช้งานได้เลยก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนเวอร์ชันนี้ที่ผมเจอก็คืออย่างแรกคือหนึ่ง ผมใช้เน็ต มือถือนะครับใช้เน็ตมือถือผมก็เลยต้องเข้าไป อัปเดตที่ Play Store ด้วยตัวเองนะครับ พออัปเดตมาแล้วนะครับ ทุกครั้งอย่างที่ผมเคยบอกไปมันจะเปิดเข้าใช้งานได้เลยแต่ครั้งนี้นะครับ มันเปิดมาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ให้ นะหน้าแรกที่ให้เราใส่ เลขประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อ เข้าระบบ นะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะเราก็ต้องใส่ เลขประจำตัวประชาชนเพื่อเข้าระบบก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ รหัสนะครับ ในการเข้าระบบเหมือนเดิมใส่รหัส กดถูกเพื่อยืนยันแล้วก็กดเข้าระบบแล้วก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับอันนี้นะ ส่วนอย่างที่สอง ที่พี่น้องอสมบางคนบอกว่ายืนยันตัวตนแล้วก็เข้าไม่ได้นะครับอันนี้ ผมว่าเคสนี้น่าจะเป็นเคสที่พี่น้องอสมนะครับ ยังไม่ได้มีการยืนยันตัวตนในแอป Smart อสมเหมือนที่ผมเคยพูดพูดไปในคลิปก่อนๆว่าทำไมต้องยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้อาจจะ มีพี่น้องอสมที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนในแอป Smart อสม เลยใส่ รหัสแล้วเข้าใช้งานแอป Smart อสมไม่ได้ ต้องแก้ไขยังไง ในการแก้ไขนะครับพออัปเดตต้องดูด้วยนะ ว่าของเราอัปเดตแอป Smart อสมหรือยัง ที่มันเข้าไม่ได้ที่ยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับ เข้าไปดูที่ Play Store นะถ้าเข้าไปดูที่ Play Store มันขึ้นว่าอัปเดตแสดงว่าเราอัปเดตแล้ว เรายังไม่อัปเดตแต่ถ้าขึ้นว่า เปิดแสดงว่าเราอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดศูนย์ แล้วนะเข้าไปดูตรงนั้น ถ้าใครยังไม่อัปเดตก็กดอัปเดตซะนะครับอาจจะมีส่วนก็ได้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์เวอร์ชัน สองจุดสามจุดศูนย์ แล้วยังไม่ได้ยันยังไม่ได้ยืนยันตัวตนด้วยนะครับมันก็เลยเข้าไม่ได้ยืนยันตัวตนยังไงก็ไม่ผ่านลองอัปเดตดูก่อนนะหนึ่งให้อัปเดตดูก่อนนะครับลองกดเข้าไปดูว่าของเราได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดศูนย์ หรือยังนะ ถ้าอัปเดตแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ เข้ามาจะเจอหน้าอย่างที่ผมว่าเลย ก็ให้พี่น้องอสมนะครับ ใส่ เลขประจำตัวประชาชนนะครับตรงหน้าแรกอย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับคนที่ ยัง ไม่เคยยืนยันตัวตนนะเข้าไปยังไงก็เข้าไม่ได้แสดงว่าต้องยืนยันตัวตน พอมาถึงหน้าที่เราให้ใส่รหัสนะครับ ข้างล่าง มันจะมีปุ่ม ที่บอกว่า ลืมรหัสให้เราเปลี่ยนรหัส ตรงนั้นอะเรากดเข้าไปนะครับ เพื่อไปทำการยืนยันตัวตนนะครับกรอกข้อมูลของเรา นะครับกรอกข้อมูลใส่ชื่อใส่ที่อยู่ใส่วันเกิดใส่เบอร์โทรนะครับใส่รหัสหลังบัตรแล้วก็ ทำการใส่ รหัสในการเข้าแอป Smart อสมนะครับแล้วก็กดยืนยันตัวตนโดยการยืนยันตัวตนนะครับ ต้องเป๊ะกับบัตรประชาชนนะครับ เทียบเอาบัตรประชาชน มาดูนะครับใส่ข้อมูลเสร็จเทียบบัตรประชาชนเลยนะครับว่า ของเราตรงกับบัตรประชาชนไหมไม่ว่าจะเป็นสระพยัญชนะวรรณยุกต์นะครับ เอกโทตรีจัตวามาจากครูอะไรทุกทุกอย่างต้องให้ตรง และก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนสระแอนะครับ ต้องกดสระแอห้ามกดสระเอสองตัวสระอุสระอูดูให้ดีๆนะครับใส่ให้ถูกสระอีสระอีใส่ให้ถูกนะครับ ส่วนใหญ่ชื่อนามสกุลทุกคนจะใส่ถูกแล้วมันมีคำ ให้เราเลือกอยู่แล้วนะครับว่า คำนำหน้าเราคืออะไรนายนางนางสาวเรากดเลือกตรงนั้นเวลาเราใส่ชื่อ เราไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับเราใส่ชื่อได้เลยอย่างเดียวนะและที่สำคัญที่สุดที่เจอบ่อยนะครับ ตรงวันเกิดนะครับพี่น้องอสมจะไม่ค่อยเปลี่ยนวันเกิด วันตรงวันเดือนปีเกิด มันจะขึ้นเป็นวันปัจจุบันสมมุติว่าวันนี้วันที่แปด มีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงนั้นมันจะขึ้นวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ เราก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับให้มันเป็นวันเกิดของเรา เราเกิดวัน ที่อะไรวันที่ห้าเดือนกุมภา ปี สองศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปใส่ ให้มันตรงกับวันเกิดของเรานะตรงนี้มีพี่น้องอสมผิดบ่อยนะครับใส่ทุกอย่างครบยกเว้นวันเดือนปีเกิดที่พี่น้องอสมไม่แก้ เลยยืนยันตัวตนไม่ผ่านย้ำอีกทีนะครับวันเกิดตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับแล้วก็รหัสหลังบัตรอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ สองตัวแรก นะครับ เป็น ภาษาอังกฤษ ตัวที่สาม เป็นตัวเลขแล้วนะครับเริ่มเป็นตัวเลขนะ ใครอย่าใส่ผิดนะครับเพราะว่าบาง บางตัวนะครับเป็นภาษาอังกฤษสองตัวแรกแล้วก็เป็นเลขศูนย์บางคนคิดว่าตัว O ก็ใส่ตัว O เข้าไปอีกนะ มันเป็นเลขศูนย์นะครับมันเป็นเลขศูนย์ สองตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษ ตัวที่สามเป็นต้นไปเป็นตัวเลข จำไว้แค่นี้นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิด จำไว้เลย ต้องแก้ไขต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันขึ้นให้กันแล้วก็จริงแต่มันขึ้นเป็นวันเวลาปัจจุบันนะครับต้องเปลี่ยน ให้ครบตรงกับบัตรประชาชนเรา นะครับ แล้วก็ รหัสหลังบัตรนะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับห้ามใส่พิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ต้องใส่พิมพ์ใหญ่ อย่าง ในบัตรทุกอย่างนะครับถึงจะยืนยันตัวตนผ่านนะ อันนี้ผมบอกเลยน่าจะเกี่ยวกับ พี่น้องอสมที่ยังไม่ได้ยันยังไม่ได้ยืนยันตัวตนด้วยนะ ที่ยังไม่สามารถเข้าไป ทำรายงานใน Smart อสมได้เข้า Smart อสมไม่ได้เลยยังไงก็เข้าไม่ได้ยังมีอยู่เลยนะครับทั้งๆที่ผมเข้าได้แล้วนะผมเข้ามาได้ตั้งแต่ สองสาม วันแล้วนะตั้งแต่วันที่เขา มีการ อัปเดตนะครับผมเข้าไปตรวจสอบในที่ Play Store แล้วก็มีการอัปเดตผมก็ทำการอัปเดตอัปเดตเสร็จก็อย่างที่บอกมันขึ้นตรงนั้นก็ใส่เลขประจำตัวประชาชนแล้วก็ใส่รหัสเข้าใหม่แล้วผมก็เข้าใช้งานได้ตามปกติเลยตอนนี้ มีพี่น้องอสมแจ้งมาทุกวันผมก็เข้าไปดูผมก็ยังใช้งานได้ตามปกติแสดงว่าพี่น้องอสมต้องมีความผิดพลาดอย่างที่ผมบอกนะไม่ว่าอาจจะ ไม่ได้ยืนยันตัวตนก็ได้นะอาจจะมีส่วนนะ รีบเข้าไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับจะได้เข้าไปใช้งาน ใน สมาร์ทอสมได้ตามปกตินะไม่ว่าจะเป็นส่งรายงานลูกน้ำยุงลายรายสัปดาห์นะครับรายงานอสมหนึ่งหรือ แบบรายงานคัดกรองต่างๆนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทำนะรีบเข้าไปแก้ไขโดยด่วนนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะลองดูนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดใครกดไลค์ให้แล้วแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe หรือว่ากดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ